สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ พุ้น เบิ่ง ได้เสื้อผ้ากระเป๋าอันหนึ่ง มื้อนี้นีน่าก็สิไปส่งของให้อ้ายเจ้าของค่ะ กันมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องนะคะ เห็นเสื้อผ้างามๆนะคะ เฮาก็อยากส่งไปให้คนทางบ้านเฮาได้ใส่นะคะ หลายๆคนก็คือสิคิดคือนีน่าเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิส่งจั่งใดนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นีน่านะ เดี๋ยวมื้อนี้นีน่าสิพาเพื่อนๆทุกคนไปเบิ่งวิธีการส่งนะคะ ว่าส่งแบบใดนะคะ อันที่แรกนีน่าก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ย้านๆกลัวๆบ่กล้าไปส่งของ พอเทื่อที่แรกผ่านไปแล้ว พอเฮ็ดเป็นแล้วนะ อุ้ย มา นีน่าก็ศึกษาจากช่องยูทูบนี่แหละค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้นีน่าแหน่เด้อจ้า ไป พร้อมแล้วเฮาไปเบิ่งวิธีการส่งของนำจ้า ไป ไป พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เบิ่ง อุ้ย ตะกร้าแม่ใหญ่สอน <laughs> ไปค่ะ ไป ก็เกือบฮอดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนีน่าสิให้เบิ่งตามไปรษณีย์เพิ่นเด้อจ้า ว่าบ้านเพิ่นไปรษณีย์เพิ่นสิขึ้นจั่งใด ถ้าเวลาพี่น้องมาส่งก็สิได้ฮู้ นี่เนาะจ้าเนาะ ไปรษณีย์เพิ่นขึ้นจั่งซี้เด้อค่ะ โคเรียโพสต์เด้อค่ะ เนาะ แล้วก็เข้าไปค่ะพี่น้อง เข้าไปข้างในพร้อมกันจ้า
สำหรับเพื่อนๆที่บ่มีกล่องก็มาหาซื้อกล่องได้เนาะจ้า ราคาก็สิบอกตามช่องตามต่างๆไว้เลยนะคะ สำหรับผู้ใดที่มีกล่องก็เตรียมมาเองนะคะ พนักงานเพิ่นก็ดูแลเฮาเป็นอย่างดี ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ก็สิมีใบสำหรับเขียนที่อยู่ผู้รับที่อยู่ผู้ส่งคือบ้านเฮาเลยค่ะ แบบนี้เด้อค่ะ นะคะ ได้ส่งของเขียนเรียบร้อยก็เอาไปชั่งน้ำหนักให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ